I got supplies.
Not bad.
โอ้ย
ผมไม่น่ากดปุ่มมันแปลกๆไม่ตั้งค่าปุ่มใหม่เลย
มีคนทิ้งอ่ะ มีคนทิ้งแบบไม่เหลือเยื่อใยอ่ะ
จอดตั้งนาน
อืม ตามตื้อตั้งนาน
ออกมา
แพ้แบงค์พันได้ไง
เฮ้ย เกมแน่ๆเลย
อืม
ทำไมโยนมาทางนี้ล่ะ
เออใช่เกมอ่ะชอบหักอกผู้ชาย
โสดมายี่สิบสามปี
นี่อันนี้ไม่ได้อ่อยเลยนะเนี่ย
<laughs> พูดแล้วชีวิตมันเศร้า
เออ
ขอน้ำแดงพร้อมหลอดเสียบ สักลังหนึ่งได้เปล่า
ลังหนึ่งเลยวะ
อืม
เกมเมื่อไหรจะมาในเกมโอ้โหเพื่อนเขารออยู่คนเดียวเนี่ย
เอ อ
อย่ารีบ
อืมเกม
โอ้โห
เกมฟาร์มหรือดมจ๊ะ
หา
<laughs>
หาปืน quest ไม่เจอเนี่ย
<laughs> โอ้เกมเกมสน quest อ่ะดูดิโอ้สนแรงด้วยดูดิ
โอ้ ก็นั่นน่ะดิ
ไดมอนด์สองเนี่ย
เออ เห็นเห็น
โอ้
เกมจบแล้ว
แรงดีกว่า
รีบ
โอ้แคร์แรงว่ะ
เออ
เกมดูจบซีซั่นสอง
ดูอะไร
เร็วโคตร
เดอะฮันเด ก็นอนตีห้าเมื่อคืน
ยังไง
มันมันคืออะไรเหรอ
จบยังไงนะที่จำไม่ได้จบที่ไปช่วยในถ้ำใช่ไหมที่ไปช่วยพวกที่แบบ อยู่อยู่ mountain ใช่ไหม
ใช่
อยู่ไอเนี่ยอยู่เขา
ใช่แล้วก็อะไรนะ ภาคต่อไป
จบแบบจบแบบตายหรือยังจบแบบระเบิดหรือยังหรือว่ายังไม่ระเบิด
ระเบิดอะไรนะพี่
ถ้ำไอ้ภูเขาอ่ะ
อ๋อเล็บจบ
ช่วย
พวกนั้นตายด้วยแก๊สแล้วล่ะ
ไอที่ระเบิดระเบิดแล้วเผากระท่อมด้วยอะนะ
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นฉลองภักดีวิจิตร
อ๋อ
ภาคสามสู้กับ เอ ไอ เนี่ยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอ ไอ เหรอ ผู้หญิงอะ
หมายถึงใครอ่ะ ผู้หญิงคนไหนวะ
ใน The Hundred อะ
ผู้หญิงคนไหนอะ
ที่มันข้ามไปเมืองแห่งแสง
อะไร
ไม่ใช่ เอ ไอ
มันมันคือ
อ้าวไม่ใช่เอ
อ๋อเอ
ไอ เหรอ
ไอใช่ เอ ไอ
มันคือเรื่องอะไรอะอยากดูบ้าง
The Hundred
The หนึ่งร้อย
อะไรอะ The วันฮันเ d เหรอ
เออหนึ่งร้อย Piper
ใช่
อ๋อดูแล้ว
เล่าอะ
ดูตั้งนานแล้วนี่
เล่าสกอต เห็นไหมเกมอะเกมชายคนเดียวโอ้
เก็บเพิ่งมาดูไหม
อุ้ยโคตรสนุก
โหเก
มันมีภาคไทยด้วยนะ
ม <laughs> โง่มีมีภาคสี่ภาคห้า
ฮะ
เออใช่
มีภาคไทยด้วยนะ
ดีใจปะ <laughs> ตก
น้องเอ็มดูถึงภาคไหน
ดูจนถึงภาคภาคที่ว่านางเอกมันยอมเสียสละอยู่บนพื้นโลกอ่ะแล้วก็มีเจอเด็กที่ว่า
เห็นไหม
มัน
อันนั้นภาคสี่มั้ง
สปอย
เดี๋ยวเพิ่งพูดมากเดี๋ยวเกมเกมยังไม่ได้ดูเกมยังไม่ได้ดู
เอาเหรอห้าม spoil
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าคนคนคน
เอ๊ะ
เฮ้ยตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นั่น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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราโยนก่อน
เฮ้ยมันมาสแกนมาสแกนมาสแกน
เฮ้ยเราต้องสแกนมันก่อน
ไม่สัญญาณเลยอ่ะ โอ้ จุ๊บด้วย
ใจเย็นใจร่มๆใจร่ม
จุ๊บด้วย
ปาระเบิด
ๆใช่ เฮ้ยเอ้ย
ปาระเบิดดักหลัง
มันเหลือสองตัวแล้ว
ดักดักใครดิ เนี่ยเราเล่นดีๆแล้ว หลบเข้าบอกด้วยแล้วกัน มียาไหม
ยามีพี่
อุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยโดนหลอยเหรอ
บอดบอด
อ๋อ
บอดบอดบอด
เฮ้ย เอาแล้ววะเอาแล้ววะเหลือตัวเดียววะ
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอ
จริงเหรอ
จริง ล่วงล่วงไป เอ้ยยังเหลือโคนต้นไม้อีกตัวหนึ่ง
เอ้า
สวยหมดดิ
มันโดนระเบิดพี่เหรอ คุณตี้นะคุณตี้มันยังมีอีก
ใช่ คุณตี้ได้ยินเสียงปืนอีก
เอ้ายังมีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโยนให้
แป๊บนึงเพิ่งโดนขอเคลียร์เลือดตัวเองไง บอกด้วยบอกด้วย
อืม
มีดันบอกด้วย
เสียงมันสะท้อนอะลองเอ็ม
อ๋อ หายยังหายยัง
ไม่ หายละหายละ
หายละหายละ
ยัง
จริงเหรอโอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรค่อยทำก็ได้ค่อยทำก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรใครยิง
เฮ้ยเสียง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 
บนเขาบนเขา
ชาร์จเมื่อไหร่จะขับรถไปให้ชาร์จไหม
บ้านไหนวะ
โกดังโกดังหน้าโกดัง
โกดังเหรอ
หน้าโกดังเจอตรงนี้
ขับรถขับรถจิ้มกันเดี๋ยวาพี่ปะ
ไปไป หนูเอ็ม มันต้องทำขึ้นมาก่อน
เนี่ย
โกดังนะโกดังนะ
น่าจะเหลือน้อยแล้วมั้ง
จะไปจะไป
หลังหลังหินหลังหินพี่
ใช่ใช่พี่คานไปตัว
หลังหินหลังหิน
มีเกาะข้างบนข้างบนมีเกาะข้างบนมีเกาะ
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึง
เนี่ยตัวเดียวตัวเดียว โอ้โหโคตรโหดกระโดดยิง
โอ้ย
ไม่มีปืน quest อะไร
รู้จัก
โอ้เกมเกมแคร์ quest อีกแล้ว
อืม
ไม่ได้เล่นมาตั้งอาทิตย์หนึ่ง
เกม ก็ถึงเอาไอ้ไก่ปลาตกเขา
I got supplies.
แบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
เดี๋ยว
เอ้า
ที่ชาร์จลืมไว้สำนักงาน
เอ้า หรือไม่สำนักสงฆ์เนี่ยเกมปืนเมา
อืม
เย็บ
แต่ไม่ต้องห่วง เพิ่งไป
ยังมีอีกชิ้น
เพิ่งไปแกะกล่อง iPad มา <laughs> เอาอะแดปเตอร์มันมา
เฮ้ย ยังมีอีกชิ้น
พี่ปอนคูณแปดนะพี่นี่อ่ะ
ไม่เอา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 
อยากได้ อยากได้
นี่นี่
เฮ้ย
อันนี้หนูอยากได้
เอามา
I got supplies.
อืม เอาคูณสี่ทิ้งไป
โมซิน
มียาเหลือๆไหมไอ้พวกนี้ อืม
อ่าตอนนี้มี
ยาเกมมีให้
สามมีมีมีกลางสามก้อน
อ่ะทิ้งละสามก่อน
เกิน
อืม สาธุอนุโมทนาบุญจ้ะ
แล้วโรงเรียนไม่ได้ใส่หูฟังเหรอ
ใช่ เสียงมันติ
ชาร์จแบตใช่ไหม
เสียงมันตีเข้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ชาร์จแบตเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ เอ็มชาร์จแบต ทำไมอ่ะ เสียบสายชาร์จแบตแล้วมัน
ไม่ไม่มัน
ช็อตไหม
ไม่ไม่โทรศัพท์กับไม่หูฟังมันจะคนละแบบไง
อ๋อ แล้วมันดีไม่ดีอ่ะ
ดีโคตรชัดเลย
คือดูดดูดเสียงด้านนอกชัดเหรอ หรือว่ายังไง
ดูดเสียงด้านในเนี่ย อะไรเนี่ย
ยังไงงง
อ่าไม่มีอะไร
อย่างนั้นเอ็มปิดไมค์ก่อนนะ
ปิดทำไม
เอ้าไม่ดีไม่ใช่เหรอ
เอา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 แล้วแต่
ไม่สรุปว่าดีไหม ถ้าไม่ ถ้าดีก็จะเปิดไว้นี่แหละ
ดี
ขี้เกียจ
ก็ดีก็ดี
อ่ะ
กด
ดีอยู่
กินกินดีอยู่ดี อุ้ย
ก็ได้อยู่
ใช้ได้อยู่แป๊บหนึ่ง
กำลังออกวง
เอาโทษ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 
อืม รอบนี้เรายังไม่ได้แลกเหรียญโจ๊กเกอร์เลยนะเนี่ย
เฮ้ยต้องไปแลกว่ะ แถวนี้มีจุดแลกเหรียญว่ะ
อืม
Watch out!
แต่น่ากลัวเลย
เฮ้ยจุดอย่างนี้แหละมันจุดแบบ
มีโล่ป่ะ ไม่
ไม่มี เราไม่เคยไปจุดอย่างนี้นี่
เออ
คิดไปเอง
คิดไปเองใช่ไหม
ใช่ เกมมีเหรียญตั้งเยอะ
อืม โดน
มีใครเอาเหรียญทองอีกไหมมีเก้า
โอ้โห นี่นี่เก็บศพมาได้เยอะแยะ
ไหนคนอยู่ไหน
ซื้อให้หมด
ไม่มีวงแดง
มีตังค์ซื้อให้หมดอืม
เอาซื้อแล้วมันทำไมไม่ไม่
เอ้ามันซื้อได้ทีละอันเหรอ
ไม่ซื้อแล้วทำไมหมวกพี่ยังแดงอยู่วะ
เอ็มมีเหรียญเงินเหรียญทองให้อยู่นะ
เอ้าเกมหมวกพี่ทำไมยังแดงอยู่อะ
เก็บแลกเลย
มีคนเก็บพี่ของพี่ไป
เอาเหรอ
นี่ไงที่พื้นเนี่ยพี่
เอาซื้อใหม่
เยอะแยะเอ็มซื้อตั้งสองอัน
ซื้อใหม่ก็ได้ ไม่หมวกสามอ่ะไหนอ่ะ
เนี่ยที่พื้นเนี่ยพี่
อ๋อ งงมากแม่ ซื้ออะไรอีกวะ ซื้อวงซื้อเกาะซื้ออะไรไม่รู้
อืม
น้อง
<coughs> พี่คิวไปด้วย เราไปด้วย เราขอติดไปเมืองทิพย์ด้วย
ๆเอาว่า ไปที่
เมืองทิพย์ เขาก็ดังได้เนาะ
ที่ที่เป็นบุรีอะเหรอ
ดูสปอนสปอนเซอร์เข้าเยอะแยะมากเลยอะ
เอาเหรอ อะไรที่เป็นกระแสสปอนเซอร์เข้าอยู่แล้ว
เอ้า
อืม เออเกมต้องทำกระแสบ้างนะ
หึ
เอาว่า
เกมต้องหาจุด
คุยเรื่องอะไรกันยังไม่เข้าใจ
เอา
เรื่องไฟฟ้าไงไม่รู้จักเหรอ
เออ
มีกระแสไฟฟ้า
อะไรเนี่ยไม่รู้จักได้ไงเนี่ย
รู้จักหรือเปล่าสูตร I เท่ากับ V ส่วน R
อืม
เออ งงเลยคืออะไรวะเนี่ย
แอร์ดรอปแอร์ดรอป
อยู่ตรงไหนเอ่ย
เอาลืมลืมบอกพี่พี่ซื้อ AirDrop มา
เกมก็ซื้อมาหมดเหมือนกัน
เอ็มซื้อ
หมดเหมือนกัน
เอ็มก็ซื้อ AirDrop มาเหมือนกัน
เอาวะคนรวยวะ
เอ็มซื้อมาตั้งสามอันเนี่ย
โอ้โห
แต่เหรียญทองเราได้เยอะนะเราฆ่าคนเยอะ
เราโอลิมปิกไง
โอ้โหพี่พี่พี่ดูบ้านอ่ะ
อยู่บ้าน บ้านเป็นไรวะ
น่ะเห็นรถ
มีมีรถมีรถแอบอยู่มีรถแอบอยู่
อ๋อมีรถหลายคัน
พักพี่
น่าจะแบบมีงานหรือเปล่าเท่านั้น
ไปดิ ไปไป พี่ปอนได้การ์ดป่ะ
การ์ดคืออะไร
เอ้าการ์ดไปงานเลี้ยงเขาไง
อ๋อ ไม่ได้การ์ด แต่ผมจะไป
ไปดิครับ
เอ้ยรถรถรถมันขยับเนี่ย
ผมคือแขกที่ไม่ได้รับเชิญ มันจะมาหาเราเปล่าวะ
ก็หายไปแล้วเนี่ยไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวเร็วอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปงั้นเราลุย ถ้ามาจอดถ้ามาจอดจอด มาไหมมันมาไหม มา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 
มามาสองคัน มันขับไปดักเราบนเขามันเนี่ย
ไม่รู้เราก็งูไปอย่างเงี้ยแหละ เอาใครปาระเบิด
ยิงผม
พี่เราต้องถอยว่าเราโดนล้อมหน้าล้อมหลัง
โอ้ พี่โดน
ไม่ไหวพี่
แม่งโดนสแกน
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งแตกไอ้สัส
โดนมันดัก
โอ้ย
<laughs>
สู้ไม่ได้โดนทั้งบนทั้งล่าง
โอ้โห โอ้ยโดนถูกหวยเหรอ
เออ โต๊ดเต็ง
เต็งโต๊ดวะ